สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนที่อยู่ต้นทางและก็ปลายทางทุกโรงเรียนในระดับชั้นป สาม นะคะชั่วโมงนี้ก็เป็นวิทยา ประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ ของชั้นระดับระดับชั้นประถมปีที่สามนะคะ พูดถึงประวัติศาสตร์เราได้เรียนเรื่องราวของบุคคลสำคัญที่ มีความสำคัญกับชาติบ้านเมืองนะคะคนเก่งกษัตริย์นะคะมีทั้งกษัตริย์มีทั้งชาวบ้านไหนเราทบทวนสิเราเรียนคนสำคัญอะไรไปบ้างบุคคลสำคัญที่เราเรียนไปแล้วอ้าวคนแรกเลยค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชาวบ้านบางระจัน ใช่ไหมสายนะลูกเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มต้นคนแรกใหม่ ส่งต่อเลย พระเจ้าตากสิน ชาวบ้านบางระจันหนูเอาใหม่บัก เอาต่อครับ ต่อครับ ใครที่เราเรียนไปแล้วอีก เอาใครได้ยกมือยกมือ อ่ะ พระยาพิชัยดาบหัก
พระนเรศวรครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอาแหละนะคะพ่อขุนพ่อขุน พ่อขุนอะไร
พ่อคุณรามคำแหงพ่อคุณรามคำแหง
อ่าพ่อขุนรามคำแหงแต่ว่าได้ไม่ได้เรียนป สาม นะคะ พ่อขุนอะไรที่เราเรียนชั้นป สาม ที่เราเรียนพ่อขุน พ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะอ่าคุณครูค้างเรื่องราวของพระยาพิชัยดาบหักไว้ว่าเอ๊ะทำไมจึงมีสมญานามว่าดาบหักนะคะค้างไว้สองตอนวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะแต่สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคุณเราเราดูเรื่องราวของวันนี้ก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงเก่งสองคนค่ะลองเดาซิผู้หญิงเก่งสองคนน่าจะเป็นใครที่มีความสำคัญต่อต่อชาติบ้านเมือง ท้าวอะไรคะ ท้าวอะไรนะ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรอ่านั่นเองบันทึกตรงนี้เลยค่ะ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรอ่าบันทึกไว้ในความทรงจำของนักเรียนนะคะเป็นเรื่องราวของ ผู้หญิงสองคน ที่มีความเก่ง จนได้รับความยกยกย่องนะคะว่าเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญ ได้ช่วยชาติบ้านเมืองนะคะ รักษาบ้านเมืองเอาไว้ได้นะคะแสดงว่าเก่งจริงไหม เก่งจริงนะคะเก่งจริง ทำไมถึงเก่งล่ะเออเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆทำไมถึงเก่งทำไมผู้ชายยังสู้ไม่ได้ อ่าผู้หญิงเก่งสองคนนี้ชื่อว่าท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ นักเรียนเขียนชื่อไว้ให้ถูกต้องนะคะ คำว่ากษัตรีนะคะ แล้วก็ท้าวศรีสุนทร เขียนคำอ่านแล้วก็เขียน เขียนชื่อให้ถูกต้องด้วยนะคะ กษัตรีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร อ่าแล้วแถวกลุ่มที่ หนึ่งใครยังไม่เรียบร้อยอีกไหมคะวันที่อย่าลืมเขียนนะเวลาทำงานทุกครั้งวันที่ต้องเขียนให้เรียบร้อยทั้งต้นทางปลายทางนะคะ วันที่ต้องเขียนให้เรียบร้อย อ่า ใครยังไม่เรียบร้อยยกมือ มีไหมอ้าวมีหนึ่งคนเอาเร็ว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  เขียนวันที่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วดูในหนังสือ อยู่ไหน หรือหนังสือบางเล่มนะคะหนังสือบางเล่มก็จะบอกว่าชื่อว่าท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรนะคะหนังสือก็บางเล่มก็เขียนว่าจะเขียนว่าท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ เรียบร้อยได้ยัง อ่าเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราติดค้างเรื่องพญาพิชัยดาบหักเอาไว้สองตอนวันนี้จะเล่าให้จบนะคะก่อนจะขึ้นเรื่องของผู้หญิงเก่งสองคนนี้นะคะ พญาพิชัยดาบหักเอาทบทวนนิดนึงขอเสียงตอบพร้อมๆกันนะคะทางต้นทางปลายทางว่า อำเภอพิชัย ปัจจุบันนี้อยู่ในจังหวัดอะไร จังหวัดอะไรคะ
กรุงศรีอยุธยา
เออดูสิดูใส่สมุดก็ได้จดไว้ยังจดไว้หรือยัง อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงศรีอยุธยา
เอออยู่จังหวัดกรุงศรีอยุธยาเลยคะลองดูในสมุด
นี่ไงกรุงศรี
อำเภอพิชัยนะ อ่าอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะอุตรดิตถ์เขียนให้ถูกต้องนะคะ นะคะอำเภอพิชัยอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะวีรกรรมของพญาพิชัยดาบหักนั้นนะคะทำไมถึง ทำไมถึงดาบหักนะคะเพราะสู้กับใครแล้วก็ไปสู้กันที่ไหนนะคะอ้าวเรามาดูอีกสองตอนที่ จะติดตามไปอีกสองตอนที่ว่าเรายังเล่าไม่จบกันนะคะยังฟังกันไม่จบนะคะอ้าวดูภาพที่ visualizer เลยค่ะ อ่ะ สองตอนนี้นะคะจะต่อเนื่องจากเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะเรื่องพญาพิชัยดาบหักนะคะ เมื่อพระเจ้าตากสินขึ้นครองเป็นกษัตริย์กรุงธนบุรีนักเรียนรู้จักพระเจ้าตากสินแล้วใช่ไหมคะ รู้จักหรือยังรู้จักนะคะว่าเป็นกษัตริย์กรุงธนบุรีนะคะ หลวงพิชัยอาสาก็คือพระยาพิชัยนะคะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมื่นไวยวรนาถทหารเอกราชองครักษ์ รับใช้ราชการสงครามด้วยความเก่งกล้าสามารถนะคะ แล้วก็นำทัพไปตีนครราชสีมาแตก ก็ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นแต่งตั้งเป็นพระยาศรีหราชเดโชอีกและหลังจากตีเมืองฝางแตก จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาพิชัยก่อครองเมืองพิชัยนะคะมีทหารได้บังคับบัญชาถึง เก้าพัน คนเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ เก้าพัน คนเกือบหมื่นนะคะเยอะจำนวนมากเลยส่วนนายบุญเกิดจำนายบุญเกิดได้ไหม นายบุญเกิดเป็นใคร เป็นคนสนิทของพระยาพิชัยนะคะ ส่วนไม่ส่วนส่วนนายบุญเกิดซึ่งได้ติดตามไปด้วยได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมื่นหานรงค์ เป็นหมื่นหานรงค์นะคะ เมื่อขึ้นครองมือพิชัยแล้วพระยาพิชัยก็กลับไปสืบหาพ่อแม่นะคะว่าพ่อแม่อยู่ไหนซึ่งแต่ก่อนเป็นชาวนาปรากฏว่าพ่อน่ะตายไปนานแล้วเหลือแต่แม่จึงพามาอยู่ในเมืองด้วยกัน ส่วนส่วนครูมวยเก่าที่ว่าครูเที่ยงจำครูเที่ยงได้ไหมเป็นครูมวยใช่ไหมคะและครูเมธนะคะพญาพิชัยดาบหักเอ้ยพญาพิชัยตอนนี้ยังไม่ดาบหักนะคะ ก็ตั้งให้เป็นกำนันทั้งสองคนเลยอ่าพอไปเป็นพญาพิชัยครองเมืองพิชัยก็ตั้งให้เป็น กำนันทั้งสองคนตั้งให้ ครูมวยเก่าก็คือทั่วครูเที่ยงกับครูเมธ พอปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบหก นักเรียนดูภาพนี้ เริ่มแล้วคนกลางคือใคร คนกลางคือใครเดาสิใคร
พยาธิชัย
พระยาพิชัยนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบหก โปสุพลาคุมกองทัพพม่ามาตีเมืองพิชัยนะคะ ตั้งค่ายอยู่ที่วัดเอกาใกล้คลองคอรุม พระยาพิชัยก็นำทหารเข้าต่อสู้ป้องกันเมืองรบประชิดกัน พระยาพิชัยนั้นถือดาบสองมือเข้าตะลุมบอนต่อสู้พม่า เจ้าพระยาสุรศรีก็ยกกองทัพเมืองพิษณุโลกไปช่วย และพระยาพิชัยถือดาบสองมือคุมพลทหารออกไล่ฟันทหารพม่า จนดาบหักไปข้างหนึ่ง เห็นดาบไหม หักไปข้างหนึ่งถ้าเป็นเราคงทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะแต่ท่านไม่ทิ้งนะ แต่ก็ยังสามารถเข็นฆ่า ทหารพม่าได้รอบด้าน ไม่ทิ้งดาบ นะคะมีดาบมือเดียวก็ยังเข็นฆ่าพม่าได้นะคะจึงลือชื่อปรากฏเรียกว่าพระยาพิชัยดาบหักและจากการรบครั้งนี้ หมื่นหานรงค์ก็คือพระยาพิชัยดาบหักหรือนายบุญเกิดเออไม่ใช่ อันนี้หมื่นหานรงค์คือใครคะ คือใครคะ คือใครคะ หมื่นหานรงค์หรือนายบุญเกิดนะคะนายบุญเกิดและหมื่นหานรงค์ที่ได้รับแต่งตั้งก็ได้ถูกทหารพม่ายิงด้วยปืนจนถึงแก่ความตายหมื่นหานรงค์หรือนายบุญเกิดเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเป็นคนสนิทของพระยาพิชัยก็ถูกฆ่าตายแต่พระยาพิชัยสามารถต่อสู้พม่าจนชนะไหม ชนะทั้งทั้งที่อะไร ทั้งทั้งที่ดาบหักถือว่าเป็นความเก่งกล้าสามารถ รักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ได้นะคะเอาปรบมือให้พระยาพิชัยหน่อยเก่งมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้กลับมาที่สไลด์นิดหนึ่ง เราจะมาพูดถึงผู้หญิงเก่งอีกสองคนนะคะซึ่งชื่อว่าท้าวเทพนักเรียนอ่านพร้อมกัน